ตัวนี้จะเป็นการ ถอดใบมีดเครื่องตัดหญ้านะครับตัวนี้ เมื่อวานนี้ผมไปตัดมาแล้ว โดนหิน เลยโค้ง ที่จุดนี้ครับ ตัวนี้คือกล่องกระดาษจากกล่องกระดาษนะครับตัวนี้ สอดเข้าไปในระหว่างนี้ ให้อันนี้ของผมเป็นเชือกเลื่อนได้นะครับตัวนี้เดี๋ยวเราจะให้ ตัวเลื่อนได้นี้อยู่ข้างบนเพื่อจะได้จำได้ง่ายเวลาถอดออกมา ครับ อันนี้คือป้องกันตัวนี้เป็นปลอก ป้องกัน คมของใบมีด เพราะว่าได้แผลมาแล้วก็เลยต้องมาทำแบบนี้ คราวนี้ข้างนี้จะมีรูครับ ตัวนี้ ให้ใช้ ประแจ หกเหลี่ยมครับ ก็คือกดค้างไว้ค่อยๆหมุนหามันจะมีร่องรูของมัน ครับ เข้าแล้ว หรือว่า อาจจะไปที่แสงสว่างก็ได้นะครับตัวนี้ ตัวรูตัวนี้ ไปแสงสว่างไปที่มีแสงสว่างแล้วก็มองมันจะเห็น รูตรงกันอยู่ ครับตัวนี้ หลังจากนั้นก็ถอดหรือว่าจำตำแหน่งนี้ก็ได้ จำว่า ทำเครื่องหมายไว้ว่า ใบมีด ถ้าหมุนใบมีดมา แบบนี้เครื่องหมายตรงแถวๆนี้ก็ได้ หรือว่าเอามาร์ค สีเมจิกก็ได้เอาสีเมจิกมาทาตรงนี้ก็ได้หรือว่ายังไงทำเครื่องหมายไว้ ให้ว่าจำง่าย ว่า ตำแหน่งมันอยู่ตรงนี้รูพอหมุนใบมีดมาแล้ว ตำแหน่งมันอยู่ตรงนี้ ครับ ทำลักษณะนี้ครับ ก็ได้ออกมา ถ้าทางให้ดีใส่รองเท้าหุ้มข้อด้วยนะครับ เพราะว่าผมได้แผลมาแล้วตัวนี้ เมื่อเร็วๆนี้ครับ ใส่แบบรัดกุมเลย โอ้ ตัวนี้รู้สึกจะติดเข้ามากับบล็อก ก็ได้ใบมีดออกมาแล้ว ครับ ลักษณะนี้ครับ ต่อมาก็คลายออก ตัวนี้คือใบมีดที่โค้งงอ อันนี้คือเขียงนะครับตัวนี้สูงๆสักหน่อย เพราะว่าผมจะมารับใบมีดด้วยตัวนี้ครับใช้ตะไบคมในการรับ ใบมีด ตัวนี้อาจจะใช้คีมล็อกหรือว่าใช้คีมนี้ก็ได้นะครับ ตัวนี้ จะเห็นว่ามัน งออะไรตัวนี้ ครับ ก็ตอกด้านนี้ เอา ตัวไหนงอก็ทำแบบนี้ ทำให้ได้เหมือนเราซื้อของใหม่ครับ ตัวนี้รู้สึกจะเป็นงอ ถ้างอลักษณะนี้ก็ หันมาด้านนี้นะครับ ให้มันขึ้นมาสูงๆสักหน่อย แล้วก็ดัด เกือบจะได้แล้ว ครับ เริ่มจะตรงๆแล้วครับ ด้านนี้ก็ทำเหมือนกันครับ ถ้าไอ้ตัวนี้มันงอมาก ต้องใช้ความร้อนเพื่อทำให้เหล็กมันอ่อนลงนะครับ เราจะได้ดัดเหล็กได้ง่ายตัวนี้ มันจะมีเรื่องการชุบแข็งอยู่ ก็ให้ไปศึกษาต่ออีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นแก๊สกระป๋อง ที่มันง่ายดีครับ ตัวนี้ใช้ความร้อน ในการทำให้เหล็กอ่อน ผมจะวางลิงก์ การ แต่งใบมีดนะครับ แต่งใบมีดให้ลดการสั่นสะเทือนลงครับ ไว้ที่คอมเมนต์โดยการปักหมุดครับตัวนี้ ส่วนตัวนี้คือวิธีการลับมีด อันนี้เขียงสูง ขึ้นมาประมาณ 15 เซนครับตัวนี้ ให้มาครึ่งหนึ่งก่อนนะครับรับ ว่ามันจะได้แรงกดดีครับถ้ารับออกไปข้างนอกนี้แรงกดมันจะน้อยลง ครับตัวนี้คือตัวที่ผมจะรับ จะรับแค่ด้านหนึ่งให้ดูนะครับ ด้านที่เหลือก็ทำเหมือนกัน อันนี้รับที่ 45 องศา เมื่อกี้ผมรับเลยไปครึ่งหนึ่ง คุยเพลินไปหน่อย ครับตัวนี้มา ก็มารับอีกด้านหนึ่ง ครับ ที่ด้านที่เอาไปตัดหญ้าคือด้านที่กำลังรับอยู่นี้ เสร็จแล้วก็พลิกมาด้านนี้ แล้วก็ให้ขนานเพื่อเก็บคมเก็บเสี้ยนมันเก็บเศษโลหะจากการรับมีดครับ ถ้าให้ดีนี้ใส่ถุงมือด้วยนะครับเพื่อป้องกัน มืออาจจะไปโดนคมด้านตรงนี้ที่เรารับ ว่าตอนเวลาเรามาเก็บ เสี้ยนจากการ รับไอ้ตัวนี้ครับจากการรับใบมีด เมื่อกี้ลืมบอกไปเมื่อกี้ถอดออกนะครับถ้าอยู่ในลักษณะนี้ เวลา ถอดใบมีดออกนี้ให้หมุน ทวนเข็มนาฬิกาครับ ถ้าเรามองบนแบบนี้เลย เหมือนเปิดปิดฝาทั่วไป เปิดปิดฝาน้ำดื่ม พวกนี้หมุนทวนเข็มนาฬิกาคือหมุนออก ถ้าหมุนเข้า ให้หมุนตามเข็มนาฬิกาครับ แต่ว่าถ้าเราหงายหัวเกียร์ขึ้นนี้ การหมุนจะเป็นตรงข้ามคือถ้าหมุนออกเนี่ย คือ หมุนตามเข็มนาฬิกาถ้าหมุนเข้า จะเป็นหมุนทวนเข็มนาฬิกาครับตัวนี้ นี่ถ้ามองลักษณะนี้นะครับในการหมุนเข้า หมุนตั้งไว้ หมุนเข้านี้ก็คือ ให้หมุนตามเข็มนาฬิกาเลยครับลักษณะนี้ ถ้าทำ ตามนี้ครับ